นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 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 สิญจะภิกขุอิมังนาวัง สิตาเตละหุเมสตีติ บัดนี้ จักได้แสดงพระธรรมเทศนา พรรณนาศาสนธรรมคำสั่งสอนของพระบรมศาสดา ว่าด้วยพระดำรัสเรื่องให้วิทน้ำเรือ เป็นธรรมมีคาถาอบรมปัญญา ส่งเสริมการปฏิบัติดีปฏิบัติชอบของท่านสาธุชน ตามสมควรแก่เวลา ดำเนินความตามพุทธภาษิต ที่ได้ตั้งไว้เป็นบทอุเทศณเบื้องต้นนั้นว่า สิญจะภิกขุอิมังนาวัง สิตาเตละหุเมสติ แปลว่าดูก่อน ภิกษุ เธอจงวิทน้ำเรือลำนี้ เรือที่เธอวิทน้ำออกแล้ว จักพลันถึงฝั่งดังนี้ พระพุทธภาษิตนี้ตรัสปรารภพระภิกษุประมาณ900รูป ซึ่งบวชในสำนักของพระโสนกุติกันนะเถระ มีเรื่องเล่าในอรรถกถาว่า พระภิกษุเหล่านี้เป็นโจรกลุ่มใหญ่ ได้สำนึกตัวกลับใจละความเป็นโจร และบวชเป็นพระภิกษุในพระพุทธศาสนา ก็เนื่องด้วยได้เข้าทำการปล้นบ้านอุบาสิกาผู้เป็นมารดาของพระโสน กุติกันนะเถระ แต่เกิดความศรัทธานับถือ ในน้ำใจเมตตาของพระมารดา <coughs> ของพระเถระนั้น จึงได้กลับใจไม่ทำการปล้น ขนข้าวของเงินทองที่นำออกจากบ้านแล้วเข้าไปเก็บไว้ในที่เดิม และพร้อมกันเข้าไปขอขมาโทษต่ออุบาสิกานั้น และขอบวชในสำนักของพระเถระ เมื่อพระเถระให้โจรทั้งหมดบวชแล้ว ได้บอกกรรมฐานแก่พระเหล่านั้น ร้อยละอย่างรวม9อย่าง เพื่อให้นำไปเจริญภาวนา พระภิกษุเหล่านั้นเรียนกรรมฐานจากพระเถระแล้ว พร้อมกันขึ้นไปบนภูเขาลูกหนึ่ง นั่งบำเพ็ญสมณธรรม พระบรมศาสดา ทรงทราบเรื่องนั้นแล้วด้วยพระญาณ ทรงกำหนดหัวข้อพระธรรมเทศนาให้พอเหมาะกับความประพฤติของภิกษุเหล่านั้น ทรงแผ่พระโอภาสไปให้ปรากฏ ประหนึ่งว่าประทับอยู่ในที่เฉพาะหน้า แล้วตรัสพุทธภาษิตว่า ดูก่อนภิกษุ เธอจงวิทน้ำเรือลำนี้ เรือที่เธอวิทน้ำออกแล้ว จักพลันถึงฝั่ง พระพุทธดำรัสนี้เมื่อกล่าวโดยเจาะจง ก็คือการสอนพระภิกษุที่เคยเป็นโจรมาก่อนให้วิทน้ำคือความชั่วที่ทำให้เป็นโจรออกเสียจากใจ ได้กลับตัวเป็นคนดี สามารถนำชีวิตให้ประสบความสุขต่อไป เหมือนเรือที่มีน้ำเข้าเรือ เมื่อได้จัดการวิทน้ำออกแล้ว ก็จะถึงท่าที่ประสงค์ฉะนั้น แต่พุทธพจน์คำสอนของพระพุทธเจ้าได้ทรงแสดงแต่ละคราว ย่อมมีพระพุทธประสงค์ ให้เป็นประโยชน์แก่ผู้รับฟังทั่วไป เหมือนฝนที่ตกลงมา ย่อมยังความชุ่มชื้นเยือกเย็น แก่คนทั่วไปฉะนั้น จึงควรเข้าใจคำว่าเรือในพระพุทธภาษิต นี้แบ่งออกเป็นสองในคือ เป็นเรือภายนอกหนึ่งเป็นเรือภายในหนึ่ง หรือเรียกสั้นๆว่าเรือนอกเรือในดังนี้ เรือนอก คือเรือที่อยู่นอกออกไปจากตัวแต่เกี่ยวข้องกับตัวคนคือบ้านเมืองประเทศชาติ ความหมายว่าเรือคือรัฐ เพราะชาติกับพระศาสนาเกี่ยวเนื่องถึงกัน ถ้าไม่มีชาติหรือชาติเสียความเป็นไทยไปศาสนาก็ตั้งอยู่ไม่ได้ มีตัวอย่างอยู่แล้วในอดีตที่มีการลุกลานกัน ชาติจึงเป็นที่รองรับศาสนา เมื่อพฤกษา เป็นที่เกาะจับของหมู่นกฉันนั้น ผู้ที่นับถือพุทธศาสนา จึงต้องรักชาติหวงแหนชาติ ไว้ด้วย ถ้ามุ่งแต่จะรักษาพระศาสนาโดยไม่คำนึงถึงชาติก็ไม่สมควร หรือมัวหลงแต่ชาติโดยไม่คำนึงถึงพระศาสนาก็ไม่สมควรเช่นเดียวกัน เปรียบเหมือนบุคคลตั้งใจเพียงตกแต่งร่างกายภายนอกให้เรียบร้อยสะอาดแต่ไม่ได้นึกถึงที่จะปกปักรักษาป้องกันโรคที่จะเกิดขึ้นภายใน ก็ย่อมไม่ได้รับความสุขที่สมบูรณ์ฉะนั้น คำว่าเรือนในพุทธศาสนาหรือพุทธภาษิตนี้ จึงต้องหมายถึงบ้านเมืองประเทศชาติด้วย อันตรายที่ทำให้เรือจมน้ำก็คือ น้ำเพราะถ้าน้ำไม่เข้าไปที่เรือ เรือก็ไม่จม เมื่อถูกหลักตอแก่งหินโสโครกจนทำให้เรือแตกทะลุ แต่ถ้าสามารถอุดรูรั่วได้น้ำไม่เข้าไปที่เรือเรือก็ไม่จม น้ำจึงเป็นอันตรายที่ทำให้เรือจม น้ำเป็นอันตราย ทำให้เรือหรือรัตนาวา จมลงไป ย่อมเกิดขึ้นได้ ในที่นี้จากบรรยายอันตรายที่ตรงกันข้าม กับ ข้อในลิจฉวีอปริหานิยธรรมสูตรที่กล่าวด้วยความเสื่อมของเจ้าลิจฉวี และชาววัชชีตรงกันข้ามกับธรรมที่นำให้เกิดความเสื่อมมีอยู่7ประการคือ 1. ทำอะไรตามใจชอบไม่ปรึกษาหารือกัน 2. ไม่สามัคคีพร้อมเพรียง เพื่อที่จะช่วยเหลือเกื้อกูลกันทำหน้าที่ของตนมัวแต่แข่งแย่งชิงดีชิงเด่นกัน 3. แต่งตั้ง ขนบธรรมเนียมที่ไม่ใช่ของชาติของตนขึ้นมาใหม่ และเพิกถอนยกเลิกขนบธรรมเนียม ประเพณีของชาติของตนที่เคยใช้มา นมนานเสีย 4. ไม่เคารพนับถือวุฒิบุคคลคือผู้เจริญโดยวัยโดยชาติและโดยคุณธรรม 5. รังแกข่มเหงกุลสตรี 6. ไม่เคารพสักการะปูชนียวัตถุและสิ่งของสำคัญที่ควรเคารพของบ้านเมือง 7. ไม่ช่วยกันคุ้มครองรักษาคนดีให้อยู่เป็นสุข กลับไปคุกคีด้วยคนชั่วยกย่องสรรเสริญคนที่ไม่ดี เมื่อเป็นเช่นนี้ ความไม่เรียบร้อยก็จะเกิดขึ้นทำให้เกิดความแข่งแย่งแข่งดีกัน ขาดความกลมเกลียวสามัคคีกัน บันดาลให้คนในชาติ ทำงานผิดพลาดผิดหน้าที่ ผู้น้อยแย่งชิงทำหน้าที่ผู้ใหญ่ ผู้เยาว์วัยแย่งแข่งขันทำหน้าที่ปกครองลูกศิษย์กลับคิดล้างครูบาอาจารย์ มารดาบิดาไม่มีความหมายสำหรับบุตรธิดา ตักเตือนว่ากล่าวสั่งสอนอบรมก็ไม่เชื่อฟัง หันหลัง ให้ไม่มีความกตัญญูกตเวที ไม่มีใครเป็นที่เคารพยำเกรง ถือความเป็นตัวเอง เห็นแก่ตัวเป็นใหญ่เป็นประมาณ ไม่รู้จักประมาณตน อาการต่างๆเหล่านี้เป็นประหนึ่งว่าเหยียบเรือให้เอียงเพื่อให้น้ำเข้าเรือ หรือทำให้เรือทะลุจนน้ำไหลทะลักเข้าจม เรือก็จะจมลง เป็นทางแห่งอุปัทวะอันตรายทั้งหลาย ที่จะเกิดขึ้นต่อๆไปดังมีนิทานเล่าไว้ว่า ในอดีตกาลยังมีประเทศหนึ่ง โหรหลวงถวายพยากรณ์แด่พระราชาว่าจะเกิดอุบาทขึ้นแก่บ้านเมือง พระราชาจึงรับสั่งให้เรียกประชุมเสนาข้าราชการผู้ใหญ่ ตรัสถามเรื่องตัวอุบาทที่ไม่มีใครรู้จัก จึงรับสั่งให้ออกเที่ยวตามหาท่านผู้รู้ ผู้ที่รู้จักตัวอุบาท สืบเสาะถามหาเท่าไหร่ ก็ไม่มีใครรู้จัก บังเอิญได้พบพระฤาษีตนหนึ่ง บำเพ็ญพรตอยู่ณเชิงเขาแห่งหนึ่ง จึงเข้าไปถามท่าน ท่านรับรองว่าท่านรู้จัก จึงรับสั่งให้ตัดกระบอกไม้ไผ่ สำหรับใส่ตัวอุบาท เมื่อได้กระบอกมาแล้วพระฤาษีจึงคายชานหมากลงไปในกระบอกนั้นแล้วเอาผ้าขาวบาง หุ้มปากกระบอกไว้ ใช้เชือกผูกปากกระบอกและห้ามไม่ให้เปิด ให้นำไปถวายพระราชา เมื่อเจ้าหน้าที่ได้นำกระบอกตัวอุบาทเข้าไปถวาย พระราชาจึงรับสั่งให้ประชุม เสนาอำมาตย์ข้าราชการชั้นผู้ใหญ่ ให้ทุกคนดูตัวอุบาท โดยมองลอดผ้าขาวที่หุ้มปากกระบอกลงไป ทุกคนก็เห็นไม่เหมือนกัน บางคน บอกว่าตัวอุบาทเหมือนแมลงสาบ บางคนบอกว่าตัวอุบาทเหมือนตัวตะขาบ บางคนบอกว่าตัวอุบาท เหมือนตัวแมลงป่อง บางคนบอกว่าตัวอุบาทเหมือนตัวจิ้งจก บางคนก็เห็นเป็นเหมือนตัวกิ้งก่า บางคนก็เห็นเหมือนตัวตั๊กแตน10 คนก็เห็นเป็น10 อย่าง พระราชาจึงตรัสว่านั่นแลตัวอุบาท นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่า ความเห็นไม่ตรงกัน ต่างคนต่างถือดี เข้าหากัน ไม่ปองดองกัน ถือแต่ความเห็นของตน นานไป ก็กลายเป็นแก่งแย่แข่งดีกัน เป็นเหตุให้แตกความสามัคคี ไม่เป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกัน ก้าวก่ายหน้าที่ของกันและกัน เป็นเหมือนช่วยกันทำให้เรือเอียงหรือทะลุ น้ำก็จะ ไหลทะลักเข้ามาที่เรือ เรือก็จะจมอับปางลง จึงต้องช่วยกันวิทน้ำออกจากเรือ ด้วยดำเนินตามเนื้อความในลิจฉวีอปริหานิยธรรมสูตร ที่พระพุทธเจ้าตรัสสอน เจ้าลิจฉวี ชาววัชชี7 ประการ ตรงกันข้ามกับเนื้อความที่กล่าวมาแล้วในเบื้องต้นนั้น คือจะทำอะไรให้ประชุมปรึกษาหารือกัน ลูกต้องปรึกษาหารือกับพ่อแม่ ศิษย์ต้องปรึกษาหารือกับครูบาอาจารย์เป็นต้น ต้องสามัคคีพร้อมเพรียงกันทำความเจริญ ไม่ลิตั้งขนบธรรมเนียมประเพณีที่ไม่ใช่ของตน และไม่เพิกถอนระเบียบประเพณีที่ดีของตน ของบ้านเมืองออกไป ต้องมีความเคารพนับถือมารดาบิดาครูบาอาจารย์ผู้หลักผู้ใหญ่ในบ้านเมืองของตนเป็นต้น ต้องให้เกียรติไม่รังแกข่มเหงกุลสตรีหรือผู้ที่อ่อนแอกว่า ต้องเคารพสักการะแก่ปูชนียวัตถุ และสิ่งของสำคัญของบ้านเมือง และต้องช่วยกันคุ้มครองรักษาคนดีให้อยู่เป็นสุข ไม่คุกคีหรือยกย่องสรรเสริญคนไม่ดี เมื่อทำได้อย่างนี้ก็จะเป็นเหตุให้เกิดความรักความสามัคคีไม่แข่งแย่งกัน ทุกคนก็จะรู้จักหน้าที่ของตน เมื่อรู้จักหน้าที่ของตนแล้ว เรื่องวุ่นวายต่างๆ ความยุ่งเหยิงก็จะไม่มี ท่านจึงสั่งสอนด้วยว่า ปล่อยให้ยุ่งแล้วจะแย่แก้ไขยาก ถ้ายุ่งมากจะยิ่งแย่แก้ไม่ไหว อย่าให้ยุ่งนุงนังจะหนักใจ รีบแก้ไขอย่าให้ยุ่งนุงนางเอ่ย ดังนี้ พระพุทธภาษิตก็มีว่า อุดกันหินยันติ เนติกาแปลว่า ชาวเหมืองก็ทำหน้าที่ไขน้ำเข้าเหมือง อุสุการา นะมยันติเตชนัง แปลว่าช่างศรก็ทำหน้าที่ดัดลูกศร ดารุงนะมยันติตัชกาแปลว่าช่างไม้ก็ทำหน้าที่ถากไม้ อัตตานังดมนยันติปันทิตาแปลว่าบัณฑิตก็ทำหน้าที่ฝึกฝนตน เมื่อต่างคนต่างรู้จักหน้าที่ของตนอย่างนี้ ช่วยกันทำหน้าที่ตามความรับผิดชอบของตนให้ดี ก็จะเป็นการช่วยป้องกันความเสื่อมเสียที่จะเกิดขึ้นแก่บ้านเมืองแก่ประเทศชาติไว้ได้ เปรียบเหมือนได้ช่วยกันวิทน้ำออกจากเรือไม่ให้เรือล่มจมอับปางลงฉะนั้น สับบังรัตทั่งสุขังเสติแปลว่า แว่นแคว้นทั้งหมด ก็จะอยู่เย็นเป็นสุขสำราญเหมือนเรือที่ได้วิทน้ำออกแล้ว ย่อมพันถึงฝั่งตามความประสงค์ฉะนั้น แต่ถึงดังนั้น ถ้าทุกคนไม่ได้วิทน้ำออกจากเรือคือ กิเลสที่เกิดขึ้นในตัวตน ชีวิตจิตใจจึงยังสั่งสมกิเลสไว้อยู่ แม้บ้านเมืองจะเจริญมั่งคั่งสมบูรณ์ แต่เจ้าของประเทศก็จะเดือดร้อน ไม่มีความสุขสำราญ สมเด็จพระบรมศาสดาจึงตรัสให้ผู้ปฏิบัติวิทน้ำออกจากเรือคือความชั่วร้ายเสียหายที่ท่วมทับอยู่ในใจสามประการเรียกว่าอกุศลวิตก แปลว่าความตึกนึกคิดในทางชั่วในทางอกุศล คือกามวิตก ตึกนึกคิดเรื่องราวความใคร่ความปรารถนาทะเยอทะยานอยากได้ใคร่ดีไม่รู้จักอิ่มไม่รู้จักประมาณไม่รู้จักพอ ก่อความทุกข์ยากลำบากใจเสียดแทงจิตใจ ทำให้เดือดร้อนเจ็บปวดรวดร้าวดังถูกลูกศรแทง 1. พยาบาทวิตก ตึกนึกคิดในทางพยาบาท คิดปองร้ายผู้อื่นกิเลสคุกรุ่นเผาลนจิตใจเหมือนถูกไฟเผา 1. วิหิงสาวิตก ตึกนึกคิดในเรื่องเบียดเบียนผู้อื่นริษยาในความดีของผู้อื่น เห็นผู้อื่นทำได้ดีทนไม่ได้ เกิดอิจฉาริษยามุ่งร้ายเขา 1. เมื่ออกุศลวิตกทั้งสามนี้ครอบงำจิตใจ จิตใจก็จะดิ้นรนเดือดร้อน ไปตามอาการ ทำให้ไม่เป็นปกติสุขเหมือนเรือที่เอียงทางกาบซ้ายทีหรือเอียงทางกาบขวาที ชักพาให้น้ำไหลเข้าเรือได้ง่าย หรือมิฉะนั้น เมื่ออกุศลวิตกเป็นเจ้าเรือนเจ้าหัวใจ เมื่อได้เห็นรูปฟังเสียงที่ชอบใจเป็นต้น ก็ยั้งใจไว้ไม่อยู่ ที่จะชอบติดใจหลงไหลพัวพัน ที่ไม่ชอบเกิดขึ้นมาก็เกิดกรรมความขัดใจ ตึงเครียดเกลียดชัง ขาดความระมัดระวัง ผูกโกรธเกรี้ยวกราด เดือดดาลทำใจให้รำคาญไม่เป็นสุขกายสุขใจ เหมือนเรือรั่วน้ำย่อมไหลเข้าเรือ เมื่อไม่วิทน้ำออกย่อมทำให้เรืออับปางล่มจมลงฉะนั้น ผู้นับถือพุทธศาสนาหวังความสุขกายสุขใจจึงต้องปฏิบัติ กำจัดความตรึกนึกคิดชั่วร้าย อันเรียกว่าอกุศลวิตก3ประการ ด้วยการสำรวมระวัง5ประการคือ สำรวมระวังด้วยศีล รักษากายวาจาใจ รักษากายวาจา ให้ปกติสงบ เรียบร้อยงดงามอันเรียกว่าศีลสังวรหนึ่ง สำรวมด้วยมีสติระลึกได้อยู่เสมอ ไม่เผลอตัวลุ่มหลงมัวเมาประมาท สนใจปฏิบัติตามพุทธโอวาทที่ตรัสว่า กถามภูตัสสะเมรตินดิวาวีติปตันติ ความว่า วันคืนล่วงไปล่วงไปบัดนี้เราทำอะไรอยู่ดังนี้ เรียกว่าสติสังวรหนึ่ง สำรวมด้วยความเพียรพยายาม ระวังบาปอกุศลที่ยังไม่เกิดไม่ให้เกิดขึ้น และละบาปอกุศลที่เกิดขึ้นแล้วและขจัด ให้หมดสิ้นไปเรียกว่าวิริยะสังวรหนึ่ง สำรวมด้วยความอดทนไม่ย่อท้อต่ออุปสรรค ไม่ให้อารมณ์ชั่วร้าย หรืออารมณ์ฝ่ายต่ำเข้ามาครอบงำจิตใจ เรียกว่าขันติสังวรหนึ่ง สำรวมด้วยความรู้คือศึกษาให้รู้ล่วงหน้าไว้ว่าสิ่งทั้งหลายไม่เที่ยงแท้แน่นอน มีการแปรผันเปลี่ยนแปลงไปไม่คงที่เป็นทุกข์ไม่ควรยึดมั่นถือมั่น จะถือเอาเป็นตัวตนไม่ได้เรียกว่าญาณสังวรหนึ่ง สังวร5ประการนี้ อันได้แก่ศีลสังวรหนึ่งสติสังวรหนึ่งวิริยะสังวรหนึ่ง ขันติสังวรหนึ่งและญาณสังวรหนึ่ง เป็นเหมือนคันโพง สำหรับวิทน้ำออกจากเรือเมื่อได้วิทน้ำ ออกจากเรือคืออัตภาพตัวตนด้วยสังวรเหล่านี้ เรือคืออัตภาพก็จะเบาสบาย สามารถจะใช้อัตภาพบำเพ็ญประโยชน์ให้สำเร็จสมประสงค์ เมื่อเรือได้วิทน้ำออกแล้วอุดรูรั่วไปแล้ว สามารถไปได้ถึงฝั่งโดยไม่ยากฉะนั้น นอกจากนั้นแล้วต้องระวังใจอย่าให้ติดพันสิ่งที่ยั่วยวนชวนให้ลุ่มหลงเปรียบเหมือนเรือติดหรือเกยตื้น ไปต่อไม่ได้ฉะนั้น ควรปฏิบัติตามพุทธภาษิตที่ประพันธ์ไว้ ที่ตรัสสอนไว้ เปรียบตัวตนของบุคคลด้วยขอนไม้ที่ลอยไปตามกระแสน้ำซึ่งมีเรื่องที่เล่าว่าครั้งหนึ่ง เมื่อพระองค์เสด็จประทับอยู่ที่ฝั่งแม่น้ำคงคาได้ทอดพระเนตรเห็น ขอนไม้ ท่อนหนึ่งลอยมาตามกระแสน้ำตรัสให้ภิกษุ ซึ่งอยู่ในที่ เข้าเฝ้านั้นเห็นแล้วตรัสสอนว่าไม้ท่อนนั้นถ้าไม่ติดฝั่งนี้ไม่ติดฝั่งนู้นไม่จมลงในท่ามกลาง คลื่นไม่ซัดขึ้นบกมนุษย์ไม่จับอมนุษย์ไม่สิง วังวนไม่ดูด ไม่ผุไม่เสียข้างใน ไม้ท่อนนั้นจะไหลไปเลื่อนลอยไป รวมลงไปสู่มหาสมุทรเพราะว่ากระแสน้ำมีปกติไหลไป พัดพาไป รวมไปสู่มหาสมุทรฉันใด พวกเธอทั้งหลาย ก็มีสภาพฉันนั้นเมื่อไม่ติดฝั่งนี้คือ ไม่รักตัวตนจนเกินไป ไม่ติดฝั่งนู้นคือไม่ติดพันคนอื่นที่เกี่ยวข้อง ไม่จมลงในท่ามกลางคือไม่ถูกมานะความถือตัวถือตน กดดันให้จมลง คลื่นไม่ซัดขึ้นบกคือ ไม่ถูกความยินดียินร้ายแวดล้อมหรือเปลี่ยนความตั้งใจ มนุษย์ไม่จับคือไม่คลุกคลีด้วยชนในทางที่ไม่สมควร อมนุษย์ไม่สิงคือไม่ทำความดีเพื่อความสุข เพียง เรื่องเนื้อหนังมังสาเท่านั้น วังวนไม่ดูดคือไม่ ติดพันกามคุณเพลิดเพลินในกามคุณจนลุ่มหลงมัวเมา ไม่ผุไม่เน่าข้างในคือมีกายวาจาใจ ไม่แปดเปื้อนด้วยโทษ ทุจริตชั่วร้ายเสียหาย พวกเธอทั้งหลายก็จะไหลไปเลื่อนลอยไปรวมไป สู่พระนิพพาน เพราะว่าคำสอนในพุทธศาสนา เช่นอริยมรรคมีองค์8ประการ มีความเห็นชอบเป็นเบื้องต้น มีสมาธิชอบเป็นที่สุด ย่อมมีปกติไหลไปเลื่อนลอยไปรวมไปสู่มรรคนิพพานดังนี้ เมื่อสาธุชนได้วิทน้ำเรือภายนอกคือรัตนนาวา ด้วยการปฏิบัติตามปฏิปทาของพระพุทธองค์ที่ตรัสไว้ใน นิชวีอปริหานิยธรรมสูตร ได้ที่ได้สาธกมาแล้วและได้วิทน้ำออกจากเรือ ออกจากภายในจิตใจคืออกุศลวิตก3ประการเรียบร้อยแล้ว มีความสำรวมระวัง5ประการ รวมทั้งระวังไม่ให้ติดฝั่งนู้นไม่ให้ติดฝั่งนี้เป็นต้นแล้ว ทั้งเรือนอกและเรือในก็จะเบาสบาย ได้บรรลุถึงฝั่งที่มุ่งหมายโดยสวัสดี ถ้ายิ่งได้มีฉันทะอุตสาหะประคองจิตใจให้ดำเนินไปตามอริยมรรคมีองค์8ประการด้วยแล้ว ก็จะ ทำให้ผู้ปฏิบัติได้บรรลุมรรคผลนิพพานอันเป็นคุณสมบัติสูงสุดในพระพุทธศาสนา แม้จะ ไปไม่ถึงพระนิพพาน ตามที่ได้ประสงค์ ก็จะสามารถที่จะรักษากายวาจาใจ ให้เป็นกุศล ในธรรมของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ทุกทิพาราตรี มีนัยยะดังบรรยายมาด้วยประการฉนี้ เอวังก็มีด้วยประการฉนี้ สาธุ